ยามเช้าที่ร้านอาหารบอลกาย Coffee and Bistro คือแหล่งพบปะของผู้คนในเมืองเมาท์แครอลเมืองเล็กๆทางตะวันตกของรัฐอิลลินอยส์
A lot of elderly people now are around, and you don't see many, many young kids. They're just, they're all gone.
คุณโรเจอร์ บราชอ อดีตพนักงานโรงงานวัยเกษียณและชาวเมืองเมาท์แครอลบอกว่า ผู้คนในเมืองส่วนใหญ่เหลือแต่เพียงคนสูงอายุและไม่ค่อยจะพบเห็นคนวัยหนุ่มสาวที่ส่วน ใหญ่จะย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้ว
There was clothing stores, there were shoe stores, there was coast to coast stores, there was hardware stores,
สำหรับคุณบ ราชอแล้ว การได้มองเห็นเมืองที่เขาเติบโตมาท่ามกลางผู้คน
barber shops, there was restaurants. It felt like you were walking downtown Chicago.
จากการเป็นศูนย์กลางธุรกิจโรงเรียนและโรงงานค่อยๆปรับเปลี่ยนและเงียบเหงาลงอย่างช้าๆจนเกือบจะกลายเป็นเมืองร้างในช่วงเวลาไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา คือความเศร้าที่เขาอธิบายไม่ถูก
I feel real sad, yeah. Real sad that uh, all the shops are gone and, and buildings are empty.
ผู้คนในเมา ท์แครอ
You just don't, it just feels like, uh,
กว่าหนึ่งในสี่ ทยอยย้ายออกไป ตั้งแต่ทศวรรษที่เจ็ด
like it's a ghost town now.
สิบ หลังการค่อยๆจากไปของโรงงานและธุรกิจอุตสาหกรรมแหล่งสร้างรายได้ของชุมชนที่ย้ายฐานการผลิตไปดินแดนโพ้น ทะเล
Store here, uh, I used to come in here when I was a young boy. My parents used to bring me in here to get my hair cut. And uh,
ความทรงจำของบรรยากาศ ในร้านตัดผม
when you walk in the door, there'd be
ที่คุณบราชอเล่าถึงความมีชีวิตชีวาในอดีต
ten, thirteen people sitting in a chair, all talking about businesses that happened during the day and
จึงไม่เคยกลับมา แม้จะ มีความพยายามมาก แค่ไหนก็ตาม
waiting in line to get a haircut.
เมาท์แครอไม่ใช่เมืองเล็กๆแห่งเดียวที่เผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่มาหลายทศวรรษ แต่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของวิถีผู้คนในเมืองเล็กๆและชีวิตชนบทของอเมริกาที่ลมหายใจกำลังอ่อนแรง
I like the small towns. Yeah, I'll be here all until I'm gone.
การเคลื่อนย้ายประชากรจากเมืองเล็กในชนบทของอเมริกาอาจจะอยู่ในภาวะคงที่มาตลอดประวัติศาสตร์ของสหรัฐแต่ทุกวันนี้พบว่ากว่าครึ่งหนึ่งของชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆทั่วสหรัฐเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนกลับเหลือไม่ถึงร้อยละยี่สิบแล้วในปัจจุบัน ติดตามรายงานพิเศษชุด Off the Highway ที่จะเพิ่มความเข้าใจในความเป็นไปและเสียงสะท้อนจากผู้คนในแถบตอนกลางของสหรัฐในมิติอื่นๆได้มากขึ้นจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยตอนต่อไป พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ